สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้ คุณครูจะมาชวนเด็กๆ ประดิษฐ์หมวกวันปีใหม่ เอาไว้จัดปาร์ตี้กันค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ตามนี้เลย กรรไกร กาว และก็กระดาษสีต่างๆ เรามาเริ่มประดิษฐ์กันเลย เตรียมแบบหมวก และตัดกระดาษสีตามแบบนี้นะคะ ตัดกระดาษสีเป็นเส้นแล้วทากาว เพื่อนำมาตกแต่งหมวกตามนี้เลยค่ะ ติดเป็นลายให้สวยงามเลยนะคะ โอ้โห ลายเริ่มสวยแล้วค่ะ หลังจากนั้นตัดด้านข้างที่เกินออกมาเพื่อให้หมวกสวยงาม ตัดให้หมดเลยนะคะ เวลาใช้กรรไกรเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะ ขั้นตอนต่อไป เด็กๆตัดกระดาษเป็นวงกลม เพื่อติดเป็นกระดิ่งด้านบนหมวก ทากาวติดเลยนะคะ โอ้โห น่ารักใช่ไหมล่ะ เด็กๆตกแต่งเพิ่มเติมด้านหน้าหมวกให้สวยงามด้วยนะคะ นั่นไง น่ารักจริงๆ ขั้นตอนสุดท้าย ตัดกระดาษเป็นเส้นเพื่อติดเป็นสายคาดศีรษะ ติดสองข้างเลยนะคะ เสร็จแล้ว เอามาติดกันเพื่อคาดบนศีรษะของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักจังเลย เด็กๆสามารถทำเป็นสีอื่นได้ตามใจชอบเลยนะคะ เด็กๆนำไปสวมใส่ในวันปีใหม่ได้เลยค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ